สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ หมอก็ได้พูดถึงเรื่องของสารอันตรายที่มากับความสวย แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ถึงอันตรายที่แฝงอยู่ในเครื่องสำอาง เคยสังเกตไหมคะว่าทุกวันนี้เวลาที่เราเป็นสิวเราก็มักจะรีบวิ่งไปคลินิก ไปให้หมอฉีดสิว แล้วการฉีดสิวเนี่ยสารที่ใช้ทำให้สิวมันยุบลงได้เร็วคือสารอะไรรู้ไหมคะ มันก็คือสารสเตียรอยด์นั่นเอง เพราะอะไรล่ะคะ สเตียรอยด์เนี่ยมันมีได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งรูปแบบการทา การกิน การฉีด แต่โดยทางการแพทย์แล้วเนี่ยหมอมักจะใช้สเตียรอยด์กับคนไข้ที่มีอาการหนักเท่านั้นนะคะ ถ้าคนไข้ที่สามารถดูแลตัวเองได้เบื้องต้นเนี่ยสเตียรอยด์เป็นสิ่งที่หมอจะเลือกใช้เป็นระยะสุดท้าย แต่ในปัจจุบันนะคะสเตียรอยด์เนี่ยจะถูกนำมาใช้อย่างพร่ำเพรื่อมากอะค่ะ เพราะว่าการใช้สเตียรอยด์เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างหายได้เร็วอะเป็นสิวอักเสบสิวก็ยุบได้เร็ว หน้าดำก็ขาวกลับขึ้นมาเร็ว ในเวลาอันสั้นนะคะ ถูกใจหนุ่มๆสาวๆในปัจจุบันนี้กันอย่างมากนะคะ แต่เรารู้ไหมคะ ว่าการที่เราขาวเร็วเนี่ยในระยะเวลาอันสั้นๆนี่แหละ จะเป็นจุดเริ่มต้นของอันตรายที่มันแอบแฝงอยู่ สเตียรอยด์เนี่ยเมื่อนำมาทาหน้าไปได้สักระยะหนึ่งอะค่ะจะเกิดการติดสเตียรอยด์ขึ้นมา ซึ่งสารสเตียรอยด์มันจะเข้าไปทำลายต่อมไขมัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะทำให้เกิดผดผื่นแดงเหมือนว่ามีการแพ้อะไรขึ้นมา หากมีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้กลายเป็นสิวอักเสบได้ อีกอย่างหนึ่งที่พบบ่อยก็คือผิวจะบางลงนะคะ เห็นเป็นเส้นเลือดเล็ก ๆ อยู่ตามบริเวณผิวที่ทาสเตียรอยด์เข้าไป แล้วก็จะเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็แพ้ได้ง่ายขึ้น การที่เราใช้สเตียรอยด์บ่อยๆเนี่ยพอเราโดนอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็จะเกิดการแพ้ได้ง่ายขึ้น สิวก็จะเป็นเม็ดแดงๆขึ้นกระจายทั่วทั้งใบหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นกระจุกบริเวณที่เป็นบริเวณใดบริเวณหนึ่ง แต่จะเป็นเยอะมากตรงบริเวณที่เราทาสเตียรอยด์แล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าสิวอุดตันเนี่ยจะแดง สิวอักเสบเม็ดก็จะใหญ่แล้วก็เจ็บแล้วก็ไม่มีหัว กว่าจะยุบก็จะใช้เวลานานมาก แล้วสิวก็จะขึ้นเห่อได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ส่วนสำหรับคนที่ผิวหน้ามันเนี่ยหน้ามันก็จะมันมากขึ้น หลังจากการที่เราหยุดใช้สเตียรอยด์ไป ผิวก็จะดูเหี่ยวเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันจะเข้าไปทำลายการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนังของเราอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งพอหยุดใช้สเตียรอยด์ก็จะทำให้หน้าหมองคล้ำได้ ผิวเราก็จะขาดความชุ่มชื้นมากขึ้น สารสเตียรอยด์ที่เราพบบ่อยๆ อยู่ในพวกยาแต้มสิว ยาฉีดสิว ยาทานแก้สิว พวกครีมหน้าขาวใสเด้งทั้งหลายนั่นนะคะ รวมไปถึงครีมรักษาสิวต่างๆด้วย มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวิธีการตรวจสารอันตรายในครีมเนี่ยทำยังไงกันได้บ้างคะ เราจะเอาครีมที่สงสัยว่ามีสเตียรอยด์อยู่เนี่ยทาบริเวณผิวท้องแขนนะคะ ทาบางๆค่ะ แล้วก็นำพลาสเตอร์เนี่ยแปะทิ้งเอาไว้นะคะ แปะทับบริเวณที่ทาสารลงไปนะคะ ส่วนพลาสเตอร์อีกแผ่นหนึ่งเนี่ย แปะไว้ที่บริเวณผิวปกติค่ะที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง แล้วก็ดึงพลาสเตอร์ออก ถ้าบริเวณที่มีสารสเตียรอยด์เนี่ยเวลาดึงออกมาแล้วเนี่ยจะพบว่าผิวจะมีสีซีดกว่าบริเวณผิวปกติของอีกอันหนึ่งที่หมอติดเอาไว้นะคะ วิธีพวกนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นเท่านั้นนะคะใครใช้ครีมอะไรอยู่ก็ลองทดสอบดูแล้วกันค่ะได้ผลยังไงก็มาคุยกันได้นะคะ